ครับคราวนี้ก็มาดูอุปกรณ์ที่จะทำน้ำหยดนะครับ ก็คือ ตรงนี้จะเป็นมินิ พี อี นะครับ ซึ่งเราจะมาต่อกับหัวน้ำหยด นะครับ พอต่อหัวน้ำหยดเนี่ย ก็ต้องไปต่อต่อกับท่อ พี อี นะก็ต้องมีข้อต่อระหว่างท่อ พี อี กับสายมินิ พี อี นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวอุด ปลายสาย พี อี เมื่อ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือเจาะ ท่อ พี อี นะครับ ถัดขึ้นไปตัวนี้ ฝาอุด พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้ว นี้ แยกนะครับ แยกจากท่อ พี วี ซี ขนาดหนึ่งนิ้ว มาเข้าท่อ พี อี นะครับ นี่คือสาย พี อี หนึ่งม้วน ร้อยเมตรครับ เตรียมไว้สำหรับ เดินแยกลงไป หลังจากเราตรวจสอบระบบ น้ำที่เราเจาะ จากถังสองร้อยลิตรเรียบร้อยแล้ว ก็ตรวจสอบว่ารั่วหรือไม่ อันนี้ผมตรวจสอบลองการเอาน้ำใส่ดูแล้วนะครับ ไม่มีการรั่วก็เลย เริ่มวางระบบท่อ นะครับ ถ้าวางเป็นระบบเมนก่อน ครับต่อจากถังสองร้อยลิตรลงมา ครับ นี่ครับนี่จากท่อเมนหลักสองร้อยลิตรเราต่อท่อ พี วี ซี ลงมานะครับตอนนั้นได้แยกไปแล้วชุดจุดหนึ่ง นะครับ นี้เราจะแยกอีกจุดหนึ่ง นี่ผมได้เตรียมยางไว้แล้วนะครับ ยังไม่ได้ใส่ดินใส่ปุ๋ย อันนี้ จุดนี้ครับที่เราจะ ทำการแยก จาก พี วี ซี มา พี อี นะครับ เพื่อเตรียมจะมา รดต้นไม้ ในยางต่อไป เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ผมเตรียมลงมาก็คือทางครับที่ถอดได้ ตรงนั้น สองห้าเก้า ร้อยนะครับ ก็ ต่อไว้ก่อนนะครับ ผมก็ทำแยกไว้สามจุด ต่อจากจุดเมื่อกี้นะครับ เข้ายางจุดนี้ จุดนี้เดี๋ยวจะต่อไปที่ต้นกล้วยมะละกอ ครับ ส่วนจุดนี้ เดี๋ยวจะต่อไปที่ต้น ทุเรียนหมอนทอง ต่อไปผมก็เอา ข้อต่อมาต่อข้อต่อตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย ครับข้อแยก เราก็เอาสาย พี อี ต่อเข้ากับ หัวข้อต่อที่สามารถต่อมาจาก แยกสามทางตรงนั้นได้นะครับ ใส่เข้าไปอันนี้นะครับแล้วเราก็ ใส่ ร้อย ระบบน้ำหยดนะครับที่วางสาย ก็จะเห็นนะครับ อันนี้พุ่งแรงไปนิดนึง นะครับถ้าเราต้องการที่จะให้หยดก็ไปปรับหัวนะครับ หัว ตัวนี้นะครับ หมุน นี่ไม่ค่อยถนัดนะครับแล้วก็หมุนแล้วเดี๋ยว ดี นะครับ ทำนี้ครับ